สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องผักกาดพานัว Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็จะพามาทัวร์บ้านอีกครั้งนะครับ มารอบนี้โอ้โห เห็นความคืบหน้าไปได้เยอะเลยนะคะ นี่เรามาดูนะคะ วันนี้จะพามาดูงานกระจกนะคะ งานกระจกของเราเข้าแล้วนะคะ ช่างกระจกก็ได้มาติดไปบางส่วนแล้วนะคะ ด้านหน้าก็ติดด้านข้างยังไม่ได้ติดนะคะ ก็จะมีภายในนะคะ ที่เราก็จะติดกระจกกั้นเป็นห้องๆนะคะ สวยงามมากๆเลย ช่างทำงานเร็วมากนะครับ ในการทำกระจกอ่าข้างบนนี้ก็จะเป็นกระจกมองทะลุไปด้านหลังให้รู้สึกว่ากว้างและก็โล่งขึ้นไปอีกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ นี่จะมีกระจกกั้นห้องนอนนะครับนี่เดี๋ยวเราเข้ามาดูในห้องนอนนะครับ ก็จะมีกระจกด้านข้างนะคะ ห้องนะครับ หน้าต่างของเรา กระจกของเราก็จะออกคล้ายๆเงาเงาหน่อยคล้ายๆประหลอดนะฮะอ่านี่บริเวณภายในห้องนอนนะฮะมองออกไปบริเวณห้องโถงของเรา เดี๋ยวเราเดินมาอีกนิดนึงนะคะมาดูมุมนี้ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเป็นซิงค์บาร์นะคะอ่าอันนี้เป็นประตูห้องครัวนะครับ ก็จะกั้น partition ไว้นะฮะอ่าก็ยังไม่ได้เสร็จนะคะนั่งร้านก็ยังขวางทางอยู่อ่าอันนี้ก็จะเป็นซิงค์นะคะบาร์บริเวณห้องครัวนะคะอ่าก็จะเป็นแบบสีดำขาวนะคะอันนี้สีอะไรก็ยังทาไม่เสร็จนะคะเหลือเก็บรายละเอียดนะคะนี่ดูด้านบนนะครับอ่านี่มาดูนะคะบริเวณห้องโถงของเราด้านหน้านะครับ ก็คล้ายๆจะเป็นคล้ายๆบ้านกระจกนะครับ ก็นี่ช่างก็มาติดกระจกแล้วเหลือแค่ประตูบานเฟียมด้านข้างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องผักกาดพานัว Channel ด้วยนะครับ ความคืบหน้าถึงไหนเดี๋ยวจะพามาดูอีก วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย